ทุกคนคิดเห็นยังไงกับการที่ Roxie ปรับมาใหม่บ้างครับสำหรับผมคิดว่าตัวมันเก่งขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากเลยครับ จับได้แบบหลายตัวจัด CookieLand Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยมั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชอบเติม ROV ราคาถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถทักร้านไปได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเป็น Roxie นะครับผมในตำแหน่งโรมมิ่งผมบอกเลยเอาไป off แล้วไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ถึงแม้จะออกแบบสาย full เวทอะไรเงี้ย พอไป offlane ผมรู้สึกว่ามัน solo queue ยากมันกดดันฝั่งข้ามไม่ได้ แต่ว่าฝั่งข้ามก็แบบ ไม่สามารถฆ่าเราได้อะไรประมาณนั้นอ่ะเหมือนแบบเล่นชงๆรอไป gank เพื่อนมากกว่า เพราะฉะนั้นผมมองว่าเอาไปโรมมิ่งน่าจะแบบทำประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะ ส่วนใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างจากผมไปนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมก็จะได้เอาไปคิดเอาไปทบทวนว่ามันจริงไหม เนาะ สำหรับ Roxie patch นี้นะครับ มันก็ปรับให้ ulti สามารถจับได้หลายตัวขึ้นนะครับผมจับได้ 5 ตัวเลย ถ้าแบบอยู่ในวง แต่ว่าระยะจับมันค่อนข้างสั้นเลย แล้วยังไงครับผมทีมเรามารวมตัวกันที่เลนล่าง แต่ว่าเทลเปิด map ไปแล้ว เอ้ยฝั่งข้ามจะเล่นอยู่ แต่ว่า Roxie มันไม่มีจับมันก็ไม่เก่งนะดูดิ มันทำอะไรไม่ได้เลย เหมือนยืนเผาไปเรื่อยๆ <laughs> เพื่อนตาย โอ้โห เรียบร้อยเทลตายไปก่อนตัวแรก ผมก็เกือบตายเหมือนกัน ขออนุญาตเก็บเลือด <laughs> ไปเราก็รอ gank เหมือนนาคอสยังจะพยายามเล่นนะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เข้า wave กันปกติ เอาจริงๆเกมนี้ผมว่า Roxie ค่อนข้างได้เปรียบนะ เนื่องจากมีตัวที่แบบเอาหน้ามามุดใส่ตัวเราค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นมวย ฟอร์เรน ไอริ หรือว่าเอนโซ แม้กระทั่งโจ๊กเกอร์แปะ ulti ก็เหมือนกันนะ เอาหน้ามามุดเราเหมือนกัน ถ้าจับดีๆอาจจะจับได้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แล้วเอนโซไม่ไปไหนเลยนะ อยู่แต่เลนล่างนะ รอกดเทลอย่างเดียวเลย ปั๊มเป็น ATM อ่ะ ผมก็พาคิกซี่มารับล่างนะ เดี๋ยวเอ้ยเชียร์แล้ว ผมจะโดนปั๊ม แต่ว่าผมจับได้3แล้วลากเข้าป้อม สวยคิกซี่เพื่อน เนี่ยข้อดี <laughs> ข้อดีของ Roxie ที่มันจับได้เยอะ แล้วเทลบนเลย ใครมันจะไปเล่นได้เทลมันน่าจะคิดว่าผมก็น่าจะตายแหละจังหวะเมื่อกี้ <laughs> เจอแบบนี้ใครก็ตายอ่ะ แล้วพี่เทลยิง ulti ไป แต่ว่าเอนโซเหวี่ยง อือหือ รอดไปเพื่อน โอเค เราก็ทำอะไรไม่ได้ระยะจับมันสั้นอ่ะ กว่าจะวิ่งไปถึงศัตรูก็วิ่งหนีได้แล้ว แล้วมวยเข้ามาล้วง <laughs> เทลอีกแล้ว สงสารว่ะ โอ้โห โคตรสงสารเทลเลย เกมนี้ผมไม่รู้จะช่วยยังไงวะ แต่ว่า Roxie มันเอามา roam ดีจริงๆนะแบบมันเปิดให้เพื่อนได้อะไรได้แต่ว่า carry ก็ต้องแบบ เป็นตัวที่ดูแลตัวเองได้นิดนึงอ่ะ แบบไม่ใช่ตัวขาตายอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่ไป save เพื่อนอ่ะ Roxie มันเป็นตัวที่แบบ ถ้าใครบอกว่าเอาจับไว้ save เพื่อนก็ดีแต่ว่ามันหาจังหวะจับยากเว้ย ถ้าแบบเก็บไว้ save อ่ะแต่ว่าถ้าจับเปิดมันเล่นได้ง่ายกว่ามันทำให้ทีมเล่นง่ายกว่า ที่ผมคิดนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไง แล้วพี่เทลเขาไปเคลียร์เลนกลางมาเลยวะมาแล้วมาแล้วเทลกำลังมา คิกซี่ก็ติ๊กว่า ulti พร้อมเดี๋ยวผมจับให้ดูปึ๊บไอ้เหี้ยโคตรสั้นโอ้ shit โอ้ อย่างดีนะเพื่อนเราไล่โอเค ก็ถือว่าเป็นการเปิด fight ถึงแม้ว่าเราจะจับไม่โดนผมบอกแล้วเว้ยมันจับสั้นระยะจับมันสั้นจัดเลยแบบสั้นสั้นสั้นเหี้ยๆโอ้โหอ้าวแล้วมวยลงไปเติมเลนล่างเทลโดนอีกแล้ว เทลมันจนกว่าผมอะตอนเนี้ยโอ้ยท้อว่ะสงสารว่ะ แล้วคิกซี่ก็มาอีกโดนไปอีกตัวหนึ่งนาคอสตั้งแต่แบบมังกรขึ้นตัวแรกก็ไม่มาอีกเลยนะ <laughs> เคก็ไม่เป็นไรครับผมเราเดินเกม ปล่อยป้อมแตกไปแล้ว ผมตัดสินใจตัดคลิปเลยนะไม่รอเทลแล้ว <laughs> นิสัยไม่ดีนะทุกคนถ้าเล่น sup แล้วน่าจะรอเพื่อนรอแบบ carry มันฉุน carry ฉุนเอา buff แดงเลย <laughs> นาคอสไม่มาใช่ไหม Roxie มึงตัดคลิปกูใช่ไหม <laughs> ส่วนผมก็ชิลชิล เดินชิลครับพยายามโซนพุ่มให้เทลแล้ว เฮ้ยเราเจอเกอร์แปะ ulti แล้วผมมี flick นะ เขาจะหิวไหม โอ้โหไม่ถึงว่ะ ระยะมันต้องแบบ flick ไปจูบจริงๆอ่ะถึงจะจับได้อ่ะ คือระยะทำการของจับเราอ่ะมันคือระยะของ flicker เราเลยอ่ะ มันใช่ไม่ใช่แบบยื่นไปอีกนิดนึงได้อ่ะ จริงนะถ้าใครแบบ ลองไปแบบ เล่นแบบเห็น Roxie ปรับมาใหม่ลองไปเล่นปุ๊บจับไม่โดนมีเยอะมากเลยเอาจริงๆนะเพราะว่าแบบมันระยะจับมันสั้นจริงๆอ่ะ อุ๊ยแล้วจังหวะนี้เทลจะโดนอีกหรือเปล่า ผมรอ flick จับโจ๊กนะ เฮ้ยเอนโซเวียงแล้วผมจับโจ๊กโอ้จับไม่โดนโจ๊กแต่ได้2ลากเข้าป้อมเลย สวยเอนโซเพื่อนนายไม่มี damage สินะ <laughs> นายน่ะไม่มี damage ปิดเราหรอกเพราะนายเป็น sup เหมือนกัน <laughs> แล้วเอนโซมามุดป่าเราฝั่งข้ามเกมนำอยู่นะทุกคนฝั่งข้าม kill ได้10ตัวเลย แล้วฝั่งเรา kill ได้4ตัวแล้ว4ตัวนั้นคือฝีมือของผมแล้ว5ตัวนี่ <laughs> คือฝีมือของผมล้วนๆเพราะผมจับล้วนๆโอ้โหโอ้โหนาคอสเข้าไปลำลมอีกแล้ว ต้องรอของแหละทุกคนกิกซี่ก็ late ได้เทลก็ late ได้นาคอสก็ late ยีน่าก็ late ก็อึดขึ้น แต่ผมบอกเลยว่า late game เราน่าจะแพ้ไอรีกับฟอร์เรนนะ วิแล้วฟอร์เรนลำผมไม่มี ulti จับว่ะ ทำได้เท่านี้แล้วก็หิวเลือดหิวเลือดหน่อยไหมยีน่าโอ้โหไม่ถึงว่ะ ยีน่าเข้าไปแล้ว วิแล้วเลนล่างแหลมแบบนี้ผมเปิดไฟมาแต่ไกลเลยวิ่งลากเท้ามาอย่างรวดเร็วฟิกเกอร์จับโจ๊กเกอร์แล้วลากมาให้ยีน่าจัดการเพื่อนตบมันสวยได้เก็บมา2ตัวจากการแหลมของฝั่งข้ามนะ เป็น fight ที่สวยดีนะครับผมเป็นการปิดที่แบบคมจัดๆเลยจากการเดินเกมของผมนั่นเองที่เดินเปิดให้เพื่อน อวยตัวเองจัด แล้ว object ตัวนี้ก็เป็นของเรานะครับผมจากที่ไม่ได้นานนะ เราได้มังกรตัวที่2มั้งเนี่ย ฝั่งข้ามได้ไม่รู้กี่ตัวละ เฮ้ยแล้วผมจับว่าว เชี่ยผมก็จะระยะมันสั้นจริงๆอ่ะต้องยอมรับอ่ะคือเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ ผมก็จะอ้างแต่แบบระยะมันสั้นระยะมันสั้นเนาะจับไม่โดนทีไรก็ระยะมันสั้นแต่ cooldown เราเร็ว20 วิ ประมาณ20 กว่าวิถ้ามีรองเท้าลด cooldown กับออกของลด cooldown น่าจะแบบเร็วกว่านี้อีก จับได้รัวๆแต่ว่าผมเน้นใช้กับคู่กับ flicker ไง แล้วผมเอาตัวไปล่อตีนอะฝั่งข้ามมีใครหิวไหมฟอเรสหิวอ๋อนี่ลากมาให้เพื่อนคิว <laughs> มันปรับมาใหม่ก็อย่างนี้แหละคนฝั่งข้ามน่าจะแบบ ไม่คาดคิดว่าเราจะลากไปแบบนั้นอะ เรียบร้อยนาคอสเข้าไปลำลมอีกแล้ว ไหวไหมเนี่ยป่าเราเนี่ย โอ้โหแต่ว่าสกอร์ตีตื้นมาแล้วนะเป็น8-10ถือว่ายื้อเกมมาได้ดียิ่งเข้า late ทีมเรายิ่งแบบไหวชิวขึ้นไปเรื่อยๆโจ๊กเกอร์ก็จะบทบาทน้อยลงเรื่อยๆมวยก็จะบทบาทน้อยลงเรื่อยๆ แต่ว่าตัวผมอ่ะจะกลัวไอรีกับไอ้ฟอร์เรนเพราะว่าฟอร์เรนมันลำได้เรื่อยๆไงมันชนะตัวแท้งแบบชิวๆตัวผมยิ่งช้าๆอยู่ แล้วก็ไอรีเนี่ยตีไป true damage อย่างแรงบอกเลย late game อ่ะ เอนโซมันก็อึด แต่ตัวที่ผมไม่กลัวก็คือโจ๊กเกอร์ <laughs> โจ๊กเกอร์กับมวย2ตัว เอนโซก็ไม่กลัวให้มันเหวี่ยงผมไปหาเพื่อนมันอ่ะ ผมก็น่าจะแบบจับเว้ยแล้วไอริหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อนโอ้ผมน่าจะจับเลยว่าถ้าจับน่าจะได้คิวนะเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วนาคอสเข้าไปลำหนึ่งทีฟอร์เรน skill พลาดนะ ulti เป้า แบบนี้ผม flick ไปจับ2โอ้โหได้โจ๊กเกอร์มาตัวเดียวแต่ก็สวยอยู่ แล้วฟรีอยู่ฟรีอยู่เทลเราฟรีอยู่เทลบอกกูแค้นกูแค้น มาแล้วซอยป้อมยับยับพลังแห่ง carry ตัวนี้แหละสวยเพื่อน ซอยป้อมอีกไหมเทล สวย ของจริงว่ะเทลมันแค้นว่ะเทลมันจะเอาจริงเอาเอนโซมาจับได้แล้วเหวี่ยงเข้าป้อมไปแบบนี้เรียบร้อยมวยไถตายห่าไป โอ้เทลเพื่อนโทษทีว่าเราไม่มีล้างให้นายว่ะ เราออกเปิดตามาดิโอ้ เซ็งเลยถ้ามีล้างให้เทลน่าจะรอดเมื่อกี้หรือเปล่า <laughs> โดนเหวี่ยงเข้าป้อมขนาดนั้นโอ้โหแล้วนาคอสเข้าไปนัวตรง dark แต่ว่าก็รอดอยู่ หรือเปล่า รอดอยู่ แหละ เราได้ object มา2ตัวนะ โอเคนาคอสรอดอยู่แล้วฝั่งข้ามก็ไม่ได้ dark ด้วย เดี๋ยวผมจะออกเป็น Aegis แล้วกันเรียก cooldown หน่อยจะได้แบบจับรัวๆจับเร็วๆ น่าจะเยอะปะตรงเนี้ย5ตัวเลย5ตัวแน่อึ๊บอึ๊บอึ๊บโยกหลบโยกหลบชึบชึบ ยีน่าเจ็บเฉย โดนจรวดขวดน้ำไป พยายามหาพื้นที่นะครับผมอย่างที่ผมบอกเราเล่นเป็นโรมมิ่งก็พยายามยึดพุ่มยึดอะไรให้ได้ แล้วโดนเหวี่ยงไหม โอ้โห เอนโซน่าจะเข็ดนะไม่กล้าทุ่มผมไป แต่จริงๆเขาก็ต้องเล่นแบบนี้แหละวิแล้วมันมุดเข้าไปจะไปเอา carry เราฟอร์เรนลำโอเคโดนคิกซี่เก็บไป ผมจับไม่โดนว่ะ ยังเล่นต่อเหรอเพื่อนจริงๆเราควรถอยนะนาคอสเข้าไปโดนโจ๊กเกอร์แปลกแล้ว เอื้ออ้าวแล้วซวยแล้ว นาคอสตายเอื้อเหลือผมคนเดียว เชี่ยโอ้เหลือยีน่าอยู่เดี๋ยวเราพยายามยื้อเวลาให้เยอะที่สุดโอ้แต่ผมอึดอยู่ผมถึกทนอยู่เราจับลากมา ยังอึดอยู่ยังถึกอยู่ โคตรถึกอะ โคตรถึกอะ carry ฝั่งข้ามเป็นโจ๊กเกอร์ด้วยแหละมันก็เลยดูอึดๆเนาะ ไปก๊อตเกิดแต่เรายังไม่เสียก๊อตนะมันก็เลยแบบทำให้ยังไหวอยู่จริงๆควรเปิดไล่เลยนะ แต่นาคอสไม่อยู่ว่ะ นาคอสไปเอาบน เราก็พยายามโซน dark ไว้ โซนก๊อตไว้โอ้ยเลี้ยวเทลเอาอีกแล้ว แล้วผมจับลากมาช่วยได้ตัวเดียว โอ้ ลวนเลยแบบนี้ลวนเลย carry เราตายอ่ะโอ้โห mage ตายอีกรอบ โอ้โหแล้วนาคอสมาลำลมอีกรอบ โอเคฟันหนึ่งทีได้ kill ไอ้นาคอสมันชอบเป็นอย่างเงี้ยแบบเข้ามาตอดทีนึงได้ kill อ่ะ <coughs> แต่จริงๆมันก็เพิ่งได้ kill ตัวแรกเนี่ยมั้ง <laughs> คือแบบเอาตามตรงนะนาคอส patch นี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้แบบสร้างประโยชน์ขนาดนั้นอะ มันไม่เหมือนแบบ patch ก่อนๆที่แบบฟันแรงอะไรเงี้ย พอเจอ comp poke ก็สู้เขาไม่ได้โดน poke ทีนึงก็เล่นไม่ได้แล้วอ๋อแล้วตรงกลางมีนัวกัน ผมรีบไปช่วยนะ ช็อตนี้ยีน่ากำลังลำอยู่แล้วผมเอ้า ทำไมมันจับฟอร์เรนไม่ได้อ่ะมัน bug หรอหรือเมื่อกี้มัน bug ใช่ไหม ตามจริงมันควรจับแบบ Iron Body ได้นะ เนี่ยช็อตเนี้ย ดูดิมันทะลุไปเลยเว้ย คืออะไรอ่ะผมว่ามันน่าจะ bug แหละอ่ะ แล้วใส่นัวกันอีกแล้วยีน่าเตะอย่างสวยโอ้โหเข้าสู่ late game แล้วยีน่าเป็นงานจัด เก็บไป2ตัวแล้วอ่ะสวยนะเนี่ยแบบนี้เราสามารถเปิด god ได้แบบชิวๆเลยหรือเปล่าฟอร์เรนตัวป่าฝั่งข้ามก็ตาย offlane ก็ตาย ตัวที่เรากลัว2ตัวตายหมดเลยเปิดเลย รีบตีรีบตีเพื่อนเทลซอยเทลสู้ๆ โอเคชิ้นสุดท้ายผมออกมาเป็นฟอร์ตี้นะเอาไว้แบบเดิน slow หน่อยๆไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือเปล่า ทุกคนเล่น Roxie เซตไหนกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วผมรอฟิกจับโจ๊กเกอร์แล้วยิงจรวดแบบนี้เรียบร้อยลากไม้เพื่อนคิวสวย เทลนัดเก็บงานไปแล้วคิกซี่โดนเหวี่ยงเข้าป้อมแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มี damage จ่ายมาต่อ แล้วผมหวดป้อมเลย จับผมสิเอนโซจับกูทำไมไม่จับกูไปจับเพื่อนกูทำไม อีก6วิเราจะจับได้นะบอกเลยว่า cooldown มาไวจัด แล้วฟอร์เรนยังไง แล้ว ulti cooldown ผมเสร็จแล้วแล้วก็จับฟอร์เรนไปเก็บงานไปสวยงามจัด เห็นไหมแต่ว่า ulti เรา cooldown อย่างไวอ่ะ20วิ17วิเองเมื่อกี้ใช่ไหม โคตรไวอ่ะ จับไม่โดนก็ไม่เป็นไรมั้งถ้าแบบ cooldown เยอะขนาดนี้หรือเปล่า พยายามถ่ายป้อมไปนะ ฝั่งข้ามเหลือไอรี่กันบ้านแค่คนเดียวเราก็น่าจะได้แบบ3ทางง่ายๆแต่ว่าเพื่อนจะจบแล้วผมก็รีบตีป้อมช่วยแล้วกันโอเคไป ชิลไหวชิลเดี๋ยวผมเปิด damage นาคอสให้ดูเกมนี้ นาคอสมันน่าจะแพ้หลายตัวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันว่ะมาดูกันว่าผมที่เป็นแบบ Roxie full tank จะ damage เยอะกว่านาคอสหรือเปล่านั่นไงกูว่าแล้ว